มีใครคิดว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่ดีของตัวเอง บางคนอาจจะคิดว่าเป็นปีที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเจอเรื่องหนักๆมาเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคธุรกิจ อาจจะเจอทุนจีนเข้ามา อาจจะเจอการแข่งขันที่ดุเดือด หรืออาจจะเจอ เอ ไอ มาใช้แทนคนในบางส่วน ใช่ไหมคะ มีหลายคนค่ะ รู้สึกว่ามันเครียดจังเลย รู้สึก burnout รู้สึกว่า เอ ไอ จะมาแทนเราหรือเปล่านะ แล้วเมื่อเร็วๆนี้ สหรัฐอเมริกาก็เพิ่งมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีไป ซึ่งแน่นอนค่ะ มันเกี่ยวข้องกับเรานะคะ ไม่ใช่ว่าจะไม่เกี่ยวข้องเลยซะทีเดียว เพราะว่าสงครามโลกครั้งที่ สาม จะเกิดหรือเปล่า มีบางคนก็รู้สึกกังวลเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าที่กังวลกว่านั้นเนี่ยก็คือกระแส generative เอ ไอ ตั้งแต่ ChatGPT เข้ามาเปิดตัวไม่แผ่วเลยนะคะ หลายๆ องค์กรก็เริ่มใช้ generative เอ ไอ แทน task งานบางงาน และบางคนก็รู้สึกหวั่นไหวว่า เอ๊ะ ตกลงเรายังมีคุณค่าอยู่ไหมต่อบริษัทต่อองค์กร หลายคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าฉันไม่ใช้ generative เอ ไอ ฉันจะไม่มีงานหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าจะทำยังไงดี เพราะเราไม่รู้เลยว่าอีก สี่ ปีหลังเรียนจบ เราจะได้ใช้สิ่งที่เรียนมาหรือเปล่า มันอาจจะล้าสมัยไปแล้ว หลายคนมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่างานอะไรที่จะเติบโตเนี่ย พูดได้เลยว่าบอกได้ยาก ถ้าพูดถึง สองพันยี่สิบห้า อาจจะยังพอบอกได้ แต่ถ้าพูดถึงไปไกลในอนาคต พี่เอ็มว่าก็ไม่แน่ค่ะ ถ้ามี artificial general intelligence แล้ว เราจะยังเหลืองานอะไรให้ทำ บอกไม่ได้เป็นอาชีพ เพราะไม่รู้ว่าอาชีพที่ทุกท่านทำอยู่ณปัจจุบันนี้ หรืออาชีพที่แต่ละท่านกำลังจะสมัครงานจะยังมีอยู่ไหมในอีก สิบ ปีข้างหน้า แต่สิ่งที่พี่เอ็มสามารถบอกได้แน่ ๆ ค่ะ คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับ สาม อย่างนี้จะเติบโตในอนาคตค่ะ นั่นก็คือ Data and เอ ไอ ค่ะ แน่นอนค่ะ ทุกองค์กรตอนนี้เนี่ยไม่ใช้ เอ ไอ ไม่ได้แล้ว แต่ เอ ไอ จะใช้ไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่มีข้อมูลค่ะ เราจะต้องเก็บข้อมูลก่อน และ clean ข้อมูลก่อน เพื่อที่จะเปลี่ยน Data เป็น Information หลังจากนั้นถึงจะเอามา train เอ ไอ ให้มันช่วยเราทำงาน เพิ่ม productivity เพิ่มรายได้ ลด cost เพิ่ม efficiency เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ การที่เรายังทำงานอยู่กับมนุษย์ และเรายังเซิร์ฟมนุษย์อยู่ ทุกบริษัททุกองค์กรจะหารายได้เข้ามาเนี่ย เอ ไอ เขาไม่จ่ายตังเรานะคะ คนที่จ่ายตังเราคือลูกค้า ดังนั้นเราก็เลยต้องมี Empathy ค่ะ เพื่อเข้าใจคนเข้าใจลูกค้า และเข้าใจเพื่อนร่วมงานของเราด้วยนะคะ ดังนั้นอาชีพที่ใช้ Empathy ก็จะยังเติบโตค่ะ และอย่าลืมนะคะว่ามี global trend อย่างหนึ่งคือ aging population ซึ่งหลายประเทศก็ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบแล้ว ประเทศไทยเองก็เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ใช่ว่าสักแต่จะใช้ เอ ไอ แต่เราต้องมี Empathy เพื่อที่จะรู้บริบทของผู้บริโภค รู้บริบทของปัญหาที่เราต้องการจะแก้ไขด้วยนะคะ และอย่างที่ สาม ค่ะ นอกเหนือจาก Empathy เอ ไอ นะคะ เราต้องสร้าง Innovation ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือนวัตกรรม ซึ่งนั่นก็คือ business model ใหม่ๆ ทางที่จะหารายได้ใหม่ๆ จริงๆ ได้ยินมานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว หลายองค์กรก็หา New S Curve ค่ะ เพื่อที่จะให้องค์กรเนี่ยยังก้าวไปข้างหน้าได้ เพราะอะไรคะ โลกมันเปลี่ยนไวไงคะ อย่าลืมสิคะ โลกรวนเนี่ยก็กระทบนะคะ เห็นไหมคะว่าภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมาย น้ำท่วมที่เชียงรายเชียงใหม่ก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหลายบริษัทเนี่ยก็ต้องปรับ business model ใหม่ทำ innovation ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อี เอส จี หรือว่าเรื่องของการนำ Data มาเพิ่มความรู้สึกประสบการณ์ดีๆ ของลูกค้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นการที่จะหานวัตกรรมใหม่ได้ เราต้องใช้ข้อมูล และเราก็ต้องเข้าใจบริบทนำ Empathy มาใช้ในการทำงานเช่นเดียวกันค่ะ และทีนี้skill อื่น ๆ ล่ะ ที่จำเป็นจะต้องมี เพื่อที่จะอยู่รอดในอนาคต เราจะไม่โดน eliminate โดย เอ ไอ เพราะเรามีskill เหล่านี้ค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าหาข้อมูลกันไป skill มีเยอะมาก ๆ เลย หลายคนบอกว่า critical thinking creativity พี่เอ็มเห็นด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่จะบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าเราจะพัฒนาสิ่งเหล่านั้น ต้องค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปค่ะ แต่ในวันนี้เรามีเวลาอยู่ด้วยกัน หนึ่ง วันเต็ม ดังนั้น skill ที่เราจะช่วยทุกท่านพัฒนามีดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยคือ learning agility ค่ะ ความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่อย่างรวดเร็ว ถ้าโลกเปลี่ยนไป เทคโนโลยีเปลี่ยนไว แต่เราไม่เปลี่ยนตาม เราไม่สามารถ adopt เทคโนโลยีใหม่ได้ เราก็จะโดน เอ ไอ replace จริงไหมคะ อย่างที่สองค่ะ เอ ไอ literacy ค่ะ แน่นอนค่ะ พี่เอ็มเนี่ยไม่ใช่คนที่จะเชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ ขนาดนั้น แต่เรามี เอส ซี บี เอ็กซ์ ค่ะ เป็นวิทยากรที่จะมาพูดคุยแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการนำ เอ ไอ มาปรับปรุง customer experience แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในองค์กรค่ะ อย่างที่ สาม ค่ะ English Literacy ค่ะ ใครที่ติดตามช่องฝรั่งอั้งม้ออยู่เนี่ยพลาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้มีเวิร์กช็อปของพี่คณะที่ CareerReadyBootCamp ด้วยค่ะ เราอยากจะเป็น global citizen เราอยากจะย้ายประเทศ เราอยากจะทำงานที่ไหนก็ได้ แต่ว่าภาษาอังกฤษของเรายัง snake snake fish fish ได้ไหมคะ ไม่รอดนะคะ เพราะว่าเราต้องแข่งกับคนอื่นค่ะ นานาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ เราจะต้องฝึกการใช้ภาษาอังกฤษ โดยพี่คณะจะมาสอนว่าจะใช้ เอ ไอ ให้เราฝึกภาษาอังกฤษให้เก่งขึ้นได้ยังไงค่ะ ต่อมาค่ะก็ยังมีเรื่องของ communication เพราะว่าหลายองค์กรรวมถึง speaker ในที่นี้เนี่ยอาจจะบอกว่า อุ้ยเอาภาษาไทยให้รอดก่อนเถอะ อาจจะมีคนรู้สึกว่าเด็กสมัยใหม่ ใช้ภาษาไม่ค่อยดี ไม่ใช่ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาไทยค่ะ โอเคค่ะ อันนั้นอาจจะเป็นที่ปัญหาเรื่องทักษะการสื่อสารค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะคุยผ่านแชทกันเยอะ ถึงแม้ว่าเราจะคุยกับ Chat จี พี ที มากมาย แต่ว่าคุยกับคนก็ยังต้องคุยได้อยู่นะคะ ดังนั้นเรามาพัฒนา communication กับ relationship coach กันค่ะ และเราก็ยังมีทักษะเรื่องของ financial literacy ที่ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ หรือไม่ คือเป็นปัญหาของสังคมไทยที่มีมานานนะคะ ทำไมคนไทยถึงทำงานมานาน ทำงานจนเกษียณ แต่ไม่มีเงินเก็บ เพราะไม่มี financial literacy การจัดการการเงินส่วนบุคคลที่ดีนั่นเอง ดังนั้นวันนี้เรามีกูรูมาพูดกับทุกท่าน คือพี่หนุ่ม Money Coach ค่ะ ดังนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะ ใครที่ดูทางไลฟ์อยู่เนี่ย อยากให้ปิดไลฟ์ค่ะ แปลกไหมคะ อยากให้ปิดไลฟ์ เพราะอยากให้มาที่นี่ค่ะ ที่สยามพารากอนชั้น สี่ นะคะ มาเจอพี่หนุ่ม Money Coach ตัวเป็นๆได้เลยค่ะ และสุดท้ายค่ะ Entrepreneurship ค่ะ ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปขนาดไหน การทำงานจะเปลี่ยนไปมากมาย สุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่าคุณยังเป็น specialist แล้วคุณกลัวตกงาน ถ้าคุณมีทักษะความเป็นผู้ประกอบการ คุณจะไม่ต้องกลัวอีกเลยค่ะ แน่นอนค่ะ เป็นพนักงานอยู่ในองค์กรก็สามารถใช้ทักษะความเป็นผู้ประกอบการ สร้างสิ่งใหม่ สร้างนวัตกรรม สร้าง S curve ใหม่ให้กับองค์กรได้ค่ะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ถ้าตกงานจริง ๆ คุณก็ยังสามารถสร้างธุรกิจเพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่รอดในอนาคตได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็มีหลายคนที่มีpassion ในการทำธุรกิจค่ะ ก็คือชอบกินชา ชอบกินกาแฟ ก็เลยอยากจะทำคาเฟ่ แต่ว่าทำแล้วมันดีจริงหรือเปล่า มันเหนื่อยหรือเปล่า วันนี้มาหาคำตอบได้ค่ะ เรามีเจ้าของฉันจะกินชาเย็นทุกวันกับคาซาลาแปงนะคะ มาพูดคุยกันในวันนี้ด้วย แล้วนอกเหนือจากนั้น ถ้าใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว อยากจะ scale up อยากจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ เราก็มีการแชร์ประสบการณ์จากผู้ก่อตั้ง ที วี Direct ด้วยค่ะ ดังนั้นอย่ารอช้าค่ะ ต้องมาแล้วนะคะ พูดขนาดนี้ Session ของเราเนี่ยอัดแน่นเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างค่ะว่าถ้าอยากจะมี skill อย่างที่บอกไปนะคะ เอ ไอ Literacy เนี่ยมาฟังได้จาก เอส ซี บี เอ็กซ์ ค่ะ ส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยพี่คณะฝรั่งอังมอเตรียมตัวรอสอนเราอยู่นะคะ Relationship Coach ค่ะ จะมาสอนเรื่องของ Communication แล้วก็จะทำอย่างไรที่จะเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ เมื่อเราเป็นเด็กจบใหม่ ยังไม่รู้เลยว่าจะปรับตัวเข้ากับองค์กรยังไงดี Financial Literacy จากพี่หนุ่ม Money Coach จะทำยังไงให้เรามีเงินเก็บถึงแม้ว่าจะเพิ่งทำงานมาไม่นาน และสุดท้ายค่ะ เป็นเรื่องของ Meet the Coach Business Goal ค่ะ ใครก็ตามที่อยากจะมี entrepreneurship ใครก็ตามที่อยากจะเปิดธุรกิจหรืออยากจะ scale up สามารถที่จะมาฟังและถามคำถาม ร่วมฟังแชร์ประสบการณ์ได้จากเวทีนี้อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ถ้าใครติดตามไอดอลเหล่านี้อยู่นะคะ คุณ ซี เค Fastwork นะคะ คณะฝรั่งอั้งม้อหรือว่าพี่หนุ่ม Money Coach เนี่ยก็สามารถมาได้เลยค่ะ และเราก็ยังมีspeaker ชั้นนำมากมายจากบริษัทชั้นนำนะคะ แล้วก็มี Career Coach ด้วยที่จะให้ทุกท่านสามารถพูดคุยอย่างใกล้ชิด แล้วเวลาที่เราคุยกับ Career Coach เนี่ยจะบอกเลยว่าเราสามารถถามสิ่งที่ไม่ต้องออกสื่อได้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะสามารถคุยกันได้ สงสัยอะไร อยากทำงานบริษัทไหน อยากทำงานสายงานอะไร สามารถถามได้เลย มีตั้งแต่สายงาน Marketing มีผู้ประกาศข่าว มี เอช อาร์ และสายงานอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ แต่ key สำคัญเลยค่ะ จะบอกว่า session ถัดไปออกไลฟ์ไม่ได้ค่ะ ออกไลฟ์ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าจะมีบางอย่างที่พูดตรงนี้เก็บไว้ตรงนี้ เหยียบไว้เท่านั้น ดังนั้นถ้าใครที่อยากฟังเนี่ยพลาดไม่ได้แล้วนะคะ ต้องรีบมาสยามพารากอนชั้น สี่ เอส ซี บี Next Tech ตอนนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ